สวัสดีจ้า สวัสดีพี่ๆน้องๆทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็มาพบกับยีนอีกแล้วนะคะ วันนี้กับแนวทางนะคะ แนวทางฮานอย3นอยนะคะ วันนี้ เดี๋ยวมาสรุปวันที่3ก่อนนะคะว่าวันที่3เดือน2 64นะคะ สูตรวัดใจมาอีกแล้วครับพี่น้องจ้า เด่น2กับ3นะคะ2เจาะได้2 1นะคะ ทุกอย่างต้องไปกลับเนาะ1 2เนาะมา1 2ก็มาได้เจาะได้2 1เนาะ อันนี้ยีนวงกลมทีหลังนะคะ อันนี้ยีนติดยีนติ๊กชอบเนาะ ตัวนี้นะคะที่เข้าเนาะ1 2 2 1ส่วนรอบ VIP นะคะ36ตรงๆนะคะ ติ๊กได้เจาะได้ตรงค่ะตัวนี้36เนาะ วันนี้2คู่นะคะ สูตรวัดใจสูตรวัดใจที่น่าวัดใจจริงๆเลยครับพี่น้องจ๋า เมื่อวานก็หลายคู่เนาะ วันนี้ก็2คู่นะคะ วันนี้ ถือว่าโอเคนะคะ ตามต่อนะคะ สูตรวัดใจกับ แนวทางฮานอยนะคะ3นอย ตามต่อวันที่4นะคะ สมุดก็หมดเล่มแล้วจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวยีนเปลี่ยนสมุดก่อนเนาะ ตามต่อวันที่4นะคะ เอา ทำไมเป็น ตัวอะไรอะเลข4วันที่4เดือน2 64นะคะ กับแนวทางนะคะ ฮานอย3นอยนะคะ3นอย สูตรวัดใจนะคะ สูตรวัดใจได้ใจจริงๆค่ะเพื่อนๆ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะชมเพื่อความบันเทิงชมเพื่อเป็นแนวทางนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบเนาะก็เตรียมจดใส่กระดาษหรือแคปหน้าจอไว้ก็ได้นะคะ เพื่อนๆท่านใดไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านนะคะ ก่อนจะไปรับชมตัวเลขก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้ยีนด้วยนะคะแล้วที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ที่ยังไม่ได้ติดตามเนาะ สำหรับเพื่อนเก่า FC เก่าที่ติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้ยีนด้วยนะคะ จะได้มาคำนวณสูตรตัวเลขให้เพื่อนๆได้รับฟังรับชมกันต่อเนาะ ไปชมตัวเด่นกันเลยค่ะวันนี้ได้ตัวเด่นตัวไหนมาเนาะวันนี้ ตัวเด่นวันนี้นะคะ ตัวเด่นก็จะมี2ตัวนะคะเน้นๆนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชอบวิ่งชอบลูดนะคะเน้นๆนะคะ2ตัวนะคะตัวเด่น สูตรวัดใจเนาะ8กับ9นะคะ เน้นๆนะคะ เน้นลูดเนาะ ยี ขอโทษขออภัยนะคะ กล้องไม่นิ่งเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกท่านด้วยนะคะ สะดุดขากล้องจ้ะ8กับ9นะคะ ยีนก็จะเจาะให้เท่าเดิมนะคะเน้นๆเนาะ ก็ตัวเลขทุกตัวก็อาจมีเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะ ก็ไม่อาจรู้ได้หรอกเนาะ ตัวเลขทุกตัวก็มีขึ้นมีลง บางวันยีนก็อาจจะจับอาจจะเจาะเข้าเนาะบางวันก็ไม่เข้าแต่ตัวเด่นก็ยังมาอยู่นะคะ แต่วันนี้ก็เข้านะคะเข้าทุกสูตรนะคะวันที่3เข้าอยู่นะคะ เม็ดเดียวก็เข้านะคะสูตร1มาเม็ดเดียวจริงๆค่ะมา4นะคะสำหรับเพื่อนๆที่ เน้นวิ่งลูดเนาะ ก็น่าจะโชคดีกันนะคะ4ตัวเดียวนะคะยีนเน้นๆนะคะแต่ยีน เจาะให้ไม่เข้านะคะยีนเจาะได้ถึง47เนาะก็ แต่ก็ถือว่าเข้านะคะถือว่าโอเคนะคะ4มานะคะไม่หลุดนะคะ ก็เพื่อนๆก็น่าจะโชคดีกันนะคะเพราะว่าเม็ดเดียวเนาะเม็ดเดียวถ้าหลุดก็คือหลุดเลยนะคะถ้าเข้าก็ถือว่าเข้า ส่วนสูตร2ก็เข้านะคะสูตร2ไปชมย้อนหลังดูได้นะคะสูตร1สูตร2แล้วก็สูตรวัดใจวัดใจมา2เด้งนะคะ2คู่ ส่วนสูตร2ก็ แตกอีกแล้วค่ะ00ค่ะมาอีกแล้วจ้า2รอบแล้วยีนเจาะแตก00นี่ ลองไปชมดูนะคะชมได้ทุกสูตรนะคะลองไปย้อนดูนะคะคลิปวันที่3เนาะ ดูได้ ทุกสูตรเนาะ1 2แล้วก็วัดใจนะคะสำหรับเด่น8นะคะยินพูดเยอะแล้วเนาะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะรำคาญเอา เด่น8นะคะทุกอย่างต้องไปกลับนะคะ86นะคะ87 88นะคะ89ยินจะเจาะให้แค่4คู่นะคะ ส่วนเด่น8เนาะ เด่น9ก็จะ4คู่เหมือนกันนะคะ มี90นะคะ91 92 93นะคะ อันนี้เจาะเน้นๆนะคะไม่มีตารางนะคะคือ เจาะอย่างเดียวเลยนะคะกับ ตัวเด่นนะคะสำหรับ เพื่อนๆที่ชอบวิ่งชอบลูดเนาะก็เน้นให้2ตัวนะคะ สำหรับสูตรวัดใจนะคะสูตรวัดใจนี้วัดใจได้ใจจริงๆนะคะ น่าลองนะคะ อันนี้ยินชอบเนาะเพื่อนๆก็พิจารณาดูนะคะสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบเนาะก็แคปหน้าจอหรือจดใส่กระดาษไว้นะคะ เพื่อนๆท่านใดไม่ชื่นชอบก็เลื่อนผ่านเลยนะคะ ก่อนจะออกไปก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะกดติดตามนะคะที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะสำหรับเพื่อนใหม่ที่ยังไม่ได้ติดตามเนาะ เพื่อนเก่า FC เก่าติดตามแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ